ครับก็ขอสวัสดี FC ทุกคนทุกท่าน ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับ กับช่องซื้อขายเหรียญ ชาแนล คลิปวิดีโอนี้ ช่องซื้อขายเหรียญ ชาแนล จะนำเหรียญที่มีเจ้าของแล้ว เมื่อตอนเย็นที่ผ่านมา เราได้ทำคลิปวิดีโอ ขายเหรียญนี้ เหรียญละ 40 บาท เป็นเหรียญพระเศียรเอียง หลังจากที่ปล่อยคลิปไปไม่ถึง 20 นาทีนะครับ ก็มี FC นะครับทักเข้ามา เป็นเจ้าของเหรียญ 10 เหรียญนี้นะครับ ในราคาเหรียญละ 40 บาท ก็อยู่ที่จังหวัดตากนะครับ จังหวัดตากนะครับ แม่สอดนะครับ ก็เป็นเจ้าของนี้โอนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณFC ท่านนี้ที่สนับสนุนทางช่องของเราโดยการเป็นเจ้าของเหรียญพระเศียรเอียง 10 เหรียญในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก่อนที่เราจะได้ส่งเหรียญไปให้นะครับ เราก็นำมารีวิวให้ FC นะครับได้รับชม เนื่องจากว่ามี FC หลายๆท่านยังไม่เข้าใจยังกังวลอยู่ ดูคลิปชมรายการเหรียญจากทางช่องซื้อขายเหรียญ ชาแนล ก็มีความต้องการเหรียญเป็นจำนวนมาก แต่กังวลอยู่ว่าจะทำอย่างไร จะติดต่อช่องทางไหนถึงจะได้ซื้อขาย บางท่านก็กังวลว่าจะถูกหลอกนะครับ ก็คือไม่รู้ว่าเราจะยืนยันยังไงนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ เราก็ไม่ได้บังคับ ใครต้องการ ก็ทำตามเงื่อนไขของทางช่องของเรา ก็แล้วกันนะครับ ดูคลิปวิดีโอแล้วถ้าสนใจเหรียญก็คอมเมนต์นะครับ เราอ่านคอมเมนต์ทุกวันนะครับ คอมเมนต์เพื่ออะไรนะครับ คอมเมนต์เพื่อขอช่องทางการซื้อขาย หรือว่าขอช่องทางการติดต่อนั่นแหละนะครับ อยากจะเป็นเจ้าของเหรียญในคลิปวิดีโอก็ สอบถาม คอมเมนต์เข้ามานะครับเราอ่านคอมเมนต์เราก็จะ ให้ช่องทางการติดต่อเป็นเบอร์ไลน์นะครับเป็นเบอร์ไลน์ นะครับ คือเราจะไม่ทิ้งเบอร์ไลน์ไว้ในคลิปนะครับ เนื่องจากว่า เมื่อก่อนเราก็ทำอย่างนั้นแหละ นะครับก็มีหลายคนหลายท่านนะครับ ก็ ไลน์มาแบบรบกวน แล้วก็ไม่ได้ เป็นเจ้าของเหรียญสักรายก็ มีแต่คนมาพูดเล่นคุยเล่นยังไงนี้นะครับเราก็ไม่มีเวลาที่จะไปทำอย่างนั้น นะครับ เราก็ ทำคลิปวิดีโอเราก็ไม่ได้หวังยอดวิว นะครับ เราทำการค้า เราทำการขายอย่างเดียวนะครับยอดวิวก็ถือว่า เป็นผลพลอยได้ ไม่สำคัญสำหรับช่องของเรานะครับสำหรับยอดวิว คลิปวิดีโอนี้เราก็มาแนะนำเกี่ยวกับการซื้อขายนะครับ ถ้าท่าน ติดตามคลิปวิดีโอไม่ว่าจะเป็น คลิป วิดีโอ หรือไม่ว่าจะเป็นไลฟ์สด นะครับ ท่านติดตามแล้วท่านดูแล้วท่านชอบเหรียญท่านก็ คอมเมนต์เข้ามา เพื่อที่จะ หาช่องทางเป็นเจ้าของเหรียญ เหมือน10เหรียญนี้ นะครับเมื่อตอนเย็นที่ผ่านมา พรุ่งนี้ ก็จะ ไปโอนให้ เจ้าของเหรียญแล้วนะครับ เขาก็โอนมาเป็นที่เรียบร้อยก็จะพรุ่งนี้จะส่งเหรียญให้เจ้าของเหรียญนะครับ ก็มาทำคลิปวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ดู นะครับ ยืนยันนะครับว่าทางช่องของเราขายจริง นะครับยืนยันว่า FC โอนจริงมันมีโทรศัพท์เครื่องเดียวนะครับเลยไม่สามารถที่จะให้ดู หลักฐานได้นะครับหลักฐานของการโอนนะครับ ก็ใครต้องการและใครอยากได้นะครับก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ พรุ่งนี้นะครับเราก็จะทำคลิป เกี่ยวกับเหรียญพระเศียรเอียงอีก นะครับ ก็จะเป็นเหรียญ อีกชุดหนึ่งนะครับที่ยัง ไม่มี ยังไม่เคยทำคลิปวิดีโอออกเลยนะครับเกี่ยวกับการขาย มีแต่ทำให้ดูนะครับเนี่ยเหรียญนี้นะครับ มีอยู่12เหรียญนะครับเราจะมาทำคลิปวิดีโอเมื่อเช้าไอตอนเช้าของพรุ่งนี้ นะครับ ก็อย่าลืมติดตามนะครับท่านผู้ชมอย่าลืมติดตามแล้วสนใจก็คอมเมนต์เข้ามานะครับ ในส่วนของเหรียญ10เหรียญที่เห็นในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ มีเจ้าของแล้วนะครับ มีเจ้าของแล้วนะครับ เราก็จะมาให้ดูกันนะครับ เหรียญแบบไหน เนี่ยนะครับเอียงแค่นี้นะครับ เอียงประมาณนี้ ราคาหลักสิบนะครับ เหรียญละ40 บาทนะครับ มีเจ้าของแล้ว จองเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็โอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ10เหรียญก็400นะครับ บวกค่าส่งอีก70 บาท นะครับ ก็470เจ้าของเหรียญก็โอนมาเป็นที่เรียบร้อย นะครับ พรุ่งนี้เราก็จะส่งเหรียญให้กับ เจ้าของเหรียญ เหรียญนี้ ไปที่ แม่สอดนะครับ จังหวัดตาก เป็นเจ้าของเหรียญนี้ไปพระเศียรเอียง10เหรียญ นะครับ ถ้าเจ้าของเหรียญดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับ ก็ พรุ่งนี้นะครับ พรุ่งนี้จะโอนให้ นะครับ รอรับได้เลยไม่เกิน3 วัน ถึงแน่นะครับ ไม่เกิน3 วันถึงแน่ เนี่ยนะครับ ก็เป็นยังไงนะครับ เจ้าของเหรียญสวยไหมครับ สวยก็ คอมเมนต์มา หน่อยนะครับ เหรียญนี้นะครับนี่เหรียญพระเศียรเอียงจำนวน10เหรียญที่เห็นอยู่ในคลิป วิดีโอนี้นะครับ ถ้า ท่าน เจ้าของเหรียญท่านนี้นะครับ ถ้าท่านมีกลุ่มซื้อขาย นะครับ ท่านนำไปโพสต์ขายในกลุ่มของท่าน ได้หลักร้อยนะครับ ได้หลักร้อยแน่นอน มีกำไรแน่นอน มีหลายท่านนะครับ ซื้อเหรียญไปจากทางช่องของเราเนี่ย ไปขายได้กำไร แล้วก็สั่งซื้ออยู่เป็นประจำนะครับ ส่วนท่านใดที่ไม่ได้ขายนะครับ ท่านก็ซื้อไปเก็บ นะครับ ท่านก็ซื้อไปเก็บ ยังไม่ขายเพราะว่ามันไม่มีราคา ยังไม่มีราคาก็ยังไม่ขาย ซื้อไปเก็บ นะครับ พระเศียรเอียง เหรียญละ40 บาท10เหรียญ มีเจ้าของแล้วนะครับ10เหรียญนี้ พรุ่งนี้จะส่งเหรียญให้เขา นะครับ ก็ นำมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูได้รู้ว่าทางช่องของเราขายจริง นะครับ คนซื้อก็ซื้อจริง นะครับ ครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ พบกันคลิปวิดีโอต่อไป สวัสดีครับ